Hello student สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับห้องภาษาอังกฤษกับครูหมิว ก็เช่นเคยค่ะครูหมิวก็จะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้เด็กๆนะคะ อาทิตย์นี้เราก็เรียนเรื่องหน่วยวันลอยกระทงกันใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่ากระทงนั้นทำมาจากอะไรส่วนครูหมิวก็จะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ สิ่งที่เราใช้ทำกระทงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มีอะไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่สิ่งแรกนะคะ ที่เราใช้ทำกระทงก็คือ ต้นกล้วยนะคะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้นกล้วยภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า banana tree banana tree ออกเสียงตามคุณครูนะคะ banana tree แปลว่าต้นกล้วยค่ะเด็กๆ คำที่สองนะคะ ใบตอง ใบตองภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า banana leaf banana leaf ออกเสียงตามคุณครูนะคะ banana leaf แปลว่าใบตองค่ะ คำที่สามนะคะ ดอกไม้ที่เราใช้ประดับในกระทงนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า flower flower ออกเสียงตามคุณครูนะคะ flower flower แปลว่า ดอกไม้ คำที่สี่เทียน ภาษาอังกฤษ เราใช้คำว่า candle candle ออกเสียงตามคุณครูนะคะ candle แปลว่า เทียน คำที่ห้านะคะ ธูป ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า joss stick joss stick ออกเสียงตามคุณครูนะคะ joss stick แปลว่าธูปค่ะเด็กๆทำกระทงเสร็จแล้วเราก็เอาไปลอย ลอยที่ไหนคะ ลอยที่แม่น้ำใช่ไหมคะ แม่น้ำภาษาอังกฤษ ออกเสียงว่า river river ออกเสียงตามคุณครูนะคะ river แปลว่าแม่น้ำค่ะเด็กๆทำกระทงเสร็จแล้วเราก็เอาไปลอย ลอยที่ไหนคะ ลอยที่แม่น้ำใช่ไหมคะ แม่น้ำภาษาอังกฤษ ออกเสียงว่า river river ออกเสียงตามคุณครูนะคะ river แปลว่าแม่น้ำค่ะเด็กๆ คำที่เจ็ดพระจันทร์ พระจันทร์เต็มดวงนะคะเด็กๆ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า moon Moon แปลว่าพระจันทร์ค่ะเด็กๆ ต่อไปรูปสุดท้ายค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะ กระทงใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษเราก็จะใช้เหมือนกันกับภาษาไทยไปเลยค่ะเด็กๆ ใช้ทับศัพท์กันไปเลยนะคะ ที่เรียกว่ากระทง ออกเสียงตามคุณครูนะคะ กระทง ก็จบไปแล้วนะคะ กับคำศัพท์เทศกาลวันลอยกระทงอาทิตย์นี้ครูหมิวก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมไปฝึกทบทวน ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่ครูหมิวให้ไปในวันนี้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ See you next time. บ๊ายบาย.